สวัสดีครับ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ระบบภูมิคุ้มกัน มันทำงานกันอย่างไร ท่านผู้ชมครับ ระบบภูมิคุ้มกันของคนเรานั้น มีบทบาทสำคัญต่อการปกป้องร่างกายของเราจากศัตรูที่รุกล้ำเข้าสู่ร่างกาย ในระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิดนั้น มันสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ ส่วนระบบภูมิคุ้มกันที่ได้มาหรือพัฒนามานั้น มันจำเป็นจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง ในการเตรียมตัวเพื่อจัดการกับศัตรูที่รุกล้ำเข้าสู่ร่างกาย ในระบบภูมิคุ้มกันที่พัฒนาแล้ว มีเซลล์ที่สำคัญอยู่2ชนิดนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญต่อการจัดการกับเชื้อโรคที่บุกรุกเข้าสู่ร่างกาย เซลล์ตัวแรกมีชื่อว่า B lymphocyte จะเรียกสั้นๆว่า B cell เซลล์อีกตัวมีชื่อว่า T lymphocyte หรือ T cell เริ่มต้น ศัตรูที่รุกล้ำเข้าสู่ร่างกาย เราจะเรียกว่าแอนติเจนก็ได้ และแอนติเจนที่เราเรียกนั้น มันอาจเป็นอะไรก็ได้ เช่นเป็นแบคทีเรีย เป็นเชื้อไวรัส เป็นเชื้อรา หรือสารเคมีต่างๆ เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายเราเป็นครั้งแรกนะครับ ร่างกายของเรายังไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่มันทำได้ก็คือ B cell จะเริ่มสร้างแอนติบอดีขึ้นมา โดยแอนติบอดีที่ถูกสร้างขึ้นนั้น มีความจำเพาะเจาะจงต่อเชื้อโรคตัวที่บุกรุกเข้าไป หลังจากนั้น B cell ก็จะส่งสัญญาณไปยัง T cell ให้มาช่วยในการจัดการกับเชื้อโรค ลำพัง B cell เพียงอย่างเดียว ไม่สามารถที่จะจัดการกับเชื้อโรคที่มันพบได้จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัย T cell และเซลล์ชนิดอื่น ในขณะเดียวกัน มีเซลล์จำนวนหนึ่ง ได้เปลี่ยนไปเป็นเซลล์ความจำขึ้น โดยเซลล์ความจำนี้จะอยู่ในร่างกายนานเป็นปีๆหรือนานหลายทศวรรษ บทบาทของมันก็คือจดจำเชื้อโรคที่เคยเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเมื่อใดก็ตาม ที่ปรากฏว่าเชื้อโรคเคยเข้าสู่ร่างกายมาก่อน ร่างกายของเราก็จะจัดการเชื้อโรคตัวนั้นได้ทันทีและได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือบทบาทของระบบภูมิคุ้มกันที่ผ่านการพัฒนามาแล้ว ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ